พี่ช่วยวัดไซส์ให้ผมหน่อยได้ไหมครับ
มีอะไรดีๆมาแนะนำ
ฮะ แอปวัดไซส์ SUIT SELECT เหรอ ถ่ายรูปอะไรอะ ถ่ายไปทำไมอะ แค่นี้ก็ได้แล้วเหรอ
ได้สิ เก่งกว่านายอีกแน่ แหมวันนี้เท่เลยนะ
เดี๋ยววันเนี้ยผมจะทำให้เต็มที่เลยครับ
ถ้าชอบชุดต่อไปนี้ ก็กดสั่งได้เลยนะคะ วันนี้ดูดีนะเนี่ย
เฮ้ยพี่เดี๋ยวไป present งานกัน
เดี๋ยว present มาวันพรุ่งนี้ เฮ้อดูดีแต่สูทนะเนี่ย